พอได้เห็นเรื่องราวของเหมยเหมยทำให้ผมนึกถึงพุทธศาสนาสุภาษิตเรื่องหนึ่ง นิมิตตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี ซึ่งนี่เป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยความกตัญญูนั้นคือความรู้คุณ หมายถึงความเป็นผู้มีใจกระจ่าง มีสติปัญญาบริบูรณ์ รู้อุปการะคุณที่ผู้อื่นกระทำแล้วแก่ตน ผู้ใดก็ตามที่ทำคุณแก่ตนแล้ว ไม่ว่าจะมากก็ตาม น้อยก็ตาม เช่น เลี้ยงดู สั่งสอน ให้ที่พัก ให้งานทำ ย่อมระลึกถึงด้วยความซาบซึ้งอยู่เสมอ ไม่ลืมอุปการะคุณนั้นเลย อีกนัยหนึ่ง ความกตัญญู หมายถึง ความรู้บุญคุณ หรือรู้อุปการะของบุญที่ตนได้ทำไว้แล้ว รู้ว่าที่ตนเองพ้นจากภัยอันตรายทั้งหลาย ได้มีความสุขอยู่ในปัจจุบัน ก็เพราะบุญทั้งหลายที่เคยทำไว้แล้วในอดีต ส่งผลมาให้จึงไม่ลืมอุปการะของบุญนั้น และสร้างสมบุญใหม่ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป รวมความแล้ว กตัญญูจึงหมายถึงการรู้จักบุญคุณ อะไรก็ตามที่เป็นบุญคุณ หรือมีคุณต่อตนแล้ว ก็ตามระลึกนึกถึงด้วยความซาบซึ้งไม่ลืมเลือน คนมีความกตัญญู ถึงแม้ในตาจะบอดมืดทั้งสองข้าง แต่ใจของเขาใสกระจ่างยิ่งกว่าดวงจันทร์และดวงอาทิตย์รวมกันเสียอีก ดังคำกล่าวที่ว่า คนตาบอดย่อมมองไม่เห็นโลก แม้ดวงอาทิตย์จะส่องสว่างอยู่ฉันใด คนใจบอดย่อมมองไม่เห็นพระคุณ แม้จะได้รับความเมตตากรุณาจากผู้มีอุปการะคุณฉันนั้น ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า คนดีจะมีเครื่องหมายสองประการ คือกตัญญู แปลว่ารู้คุณ และกตเวที แปลว่าตอบแทนคุณ